คือดูหน้าแก่ด้วยค่ะคุณหมอ
ใช่ใช่ไปเลย
เราไม่มั่นใจในตัวเอง
เหมือนกับว่าเรายังไม่อายุไม่ถึงสี่สิบเงี้ยเนาะหน้าเราไปละ
ตรงไหนที่คุณเมย์กังวลที่สุดเลย
คือมันเวลายิ้มมันก็จะ
มันปูดเนาะ
มันปูดแล้ว
อ่า
คือดูหน้าแก่ด้วยค่ะคุณหมอ
ใช่ใช่เนี่ยริ้วรอยพวกนี้ไม่สวยเลยเนาะอ่า
ใช่แต่ ใช่ค่ะ บางคนเขาอายุเยอะกว่าเราแบบสี่สิบกว่าเขาก็เรียกเราพี่แล้วเพราะว่าเรายังไม่ถึงสี่สิบแต่เขาว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม ได้ ได้เลย อย่างที่น้องมิงแจ้งเลยแบบเนี้ยของคุณเมย์อยากไปทำแผลในไม่ได้เลยประเด็นถ้าหมอทำแผลในไอ้นี่ยุบนะไอ้นี่ย่นยิ่งกว่าเดิมมันไม่มีไขมันคอย support เราถูกไหม
ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยเราต้องทำแผลนอกแผลนอกอะแผลอยู่ชิดขนตาเลยไม่ต้องกังวลนะจ๊ะเข้าไปเดี๋ยวหมอไปกำจัดไขมันตรงนี้ให้และตัดหนังตาเนาะโดยเฉพาะบริเวณนี้แล้วเย็บยกขึ้นไปจะได้ดูเด็กลง
ค่ะ ค่ะ มันก็จะไม่ไม่มันบีบใช่ไหมไม่นะ
อืม ไม่ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าทำออกมาสวยนี่เดี๋ยวนะอีกคนก็จะมาทำค่ะ
โอเค ได้จ้างั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวได้เลยเนาะ